นะครับ พี่ทับทิมครับ จะทำที่ล้างเท้าก่อนลงสระ
แล้วน้องขมิ้นมุดตามให้ดูนะคะ <laughs> ยังเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่เต็มนะคะ ทรายนะคะ ทราย เราจะเททรายทั้งหมด โอ้โอ้แตก เราจะเทหมด เอา
อ้าว
เอาเทผมทำไมล่ะ อ้าว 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 <laughs> แล้วเราก็จะเอา นี่นะคะ เขาเรียกอะไรนะ
ปุ้งกี
ปุ้งกีแต่เราเอาไม่ได้นะคะ เราต้องเอาปุ้งกีแบบไม่มีหูนะคะ เพราะมันตักทรายไม่ได้นะคะ
อย่าร่อนอย่าร่อน
มันไงมันไง
อะไรนะ อะไรนะ
มันไงมันไง ไงแปลว่าอะไรอ่ะ
มันกุ้ม